สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน FC ครับ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ตำลาวสูตร 2 ตัวมาตัวได้ 5 กับ 9 นะครับ FC ครับ เมื่อวันจันทร์ได้ 9 กับ 0 มาที่ 0 ครับ ส่วนวันพุธได้ 0 กับ 1 มาที่ 1 ครับ FC ครับ FC ครับ วันศุกร์ได้ 5 กับ 9 FC ท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ แชร์แบ่งปันคนละ 2 แชร์ 3 แชร์ครับ ขอบคุณมากครับ FC จะนำ 5 ไปจับคู่กับอะไรก็ได้นะครับ หรือจะนำ 9 ไปจับคู่กับอะไรก็ได้นะครับ ในรูปแบบของท่านเลยครับ ส่วนผมจับคู่ให้ท่านได้แบบนี้ครับ แบบที่ท่านเห็นนี่นะครับ FC ครับ ตามใบนี้เลยครับ ถ้าท่านชอบที่ผมจับคู่ให้ ท่านก็นำไปพิจารณาดูครับ ส่วนท่านใดไม่ชอบ ท่านก็ดูคลิปเฉยๆก็ได้ครับ FC ครับ ดูคลิปเฉยๆก็ได้ครับ ผมจับคู่ให้ท่านแบบนี้นะ คือวันจันทร์วันพุธที่ผ่านมาสูตร 2 ตัวมาตัวเข้าครับ FC ครับ แต่ผมจับคู่ให้ FC ไม่ถูกครับ จับคู่ให้ไม่ถูกครับสำหรับผมมะยมแดงนำโชคไม่เข้าคือไม่เข้าไม่ถูกคือไม่ถูกครับ ถ้าเข้าก็ดีใจด้วย ถ้าถูกก็ดีใจด้วยครับ FC ครับ ไม่มีแก้ไขตัวเลข ไม่มีให้หลังออก ให้ก่อนออกทุกครั้ง ตอนเช้าแบบนี้แหละครับ ให้เริ่มวางให้ตั้งแต่เช้าเลยครับ FC ครับ ตั้งแต่ 6 โมงเช้า ยันตอนถึงตอนเย็นเลยครับ FC ครับ ก็วางไปเรื่อยๆ มีแนวทางอะไรผมก็แบ่งปันให้เรื่อยๆครับ FC ครับตำลาวช่วงนี้ก็เป็นลุ่มๆดอนๆครับ คือจับคู่ให้ไม่ถูกนั่นแหละครับ FC ครับ คือผมจับคู่ให้ท่านไม่ถูกนะ ช่วงนี้ก็ท่านก็ดูไปก่อนก็ได้ครับ ดูผ่านๆไปก่อนก็ได้ครับ หรือว่าท่านจะดูคลิปที่ผมถ่ายทำให้ดูก็ได้ครับ ดูธรรมชาติ ดูไม้มงคล ดูดอกไม้ต้นไม้ที่ผมถ่ายทำให้ดูก็ได้ครับ FC ครับ ขอบคุณมากครับที่ท่านรับชมคลิปจนจบ ขอบคุณมากครับที่ท่านกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านมีโชคทุกๆท่านนะครับ ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ทุกๆท่านนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ